สินค้าห้ามนำเข้าจากจีน เรื่องต้องรู้สำหรับผู้ที่ต้องการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาไทย เพราะปัจจุบันโลกเปิดมากยิ่งขึ้น ผู้คนสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้พรมแดน และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสินค้าจากจีน คือตัวเลือกที่ดีทั้งในเรื่องของคุณภาพและราคา ที่จะช่วยในการควบคุมต้นทุน ดังนั้นผู้คนจึงนิยมหันมานำเข้าสินค้าจากจีนมากยิ่งขึ้น แต่ก็จะมีข้อควรรู้และข้อระวังการนำเข้าสินค้า ดังนี้ 1. สินค้าลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะแบรนด์แท้หรือแบรนด์ก๊อปก็ไม่ควร ทั้งกระเป๋า เสื้อผ้า รองเท้า ซอฟต์แวร์ หรือภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์ หากนำเข้ามาจะมีความผิดทางอาญา ซึ่งสินค้าลิขสิทธิ์สามารถจัดจำหน่ายนำเข้าได้ ก็ต่อเมื่อได้รับหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของแบรนด์นั้นๆแล้วเท่านั้น 2. สินค้าเกี่ยวกับสื่อลามกต่างๆ ไม่ว่าจะเซ็กทอย ตุ๊กตายาง รวมถึงถุงยางอนามัย หรือแม้แต่วัตถุลามกในรูปแบบหนังสือ ภาพเขียน หรือภาพพิมพ์ก็ตาม 3. สินค้าอันตราย สารเคมีทุกชนิด วัตถุไวไฟ ไม่ว่าจะไม้ขีดไฟ การบูรหรือสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตสินค้าก็ตาม โดยสารแต่ละประเภท จะมีการกำหนดกฎเกณฑ์การนำเข้า หากต้องการนำเข้า ต้องทำการยื่นเอกสารขอดำเนินการ กับกองด่านอาหารและยา 4. ยาและเวชภัณฑ์ต้องห้าม เป็นสินค้าที่มีกฎหมายกำหนดว่า หากต้องการนำเข้า ต้องได้รับหนังสือรับรอง จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย. 5. บุหรี่ ยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์การนำเข้า หากต้องการนำเข้า ต้องมีใบอนุญาต จากองค์การอาหารและยา กรมสรรพสามิต และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 6. ผลิตภัณฑ์เกษตรที่ไม่ได้รับอนุญาต หากเป็นเมล็ดพันธุ์ ต้องได้รับหนังสือรับรอง จากกรมวิชาการเกษตร หรือซากสัตว์ และสัตว์มีชีวิต ต้องได้รับหนังสือรับรอง จากกรมปศุสัตว์ 7. สินค้าที่มีตราหรือลวดลายเป็นรูปธงชาติ สินค้าใดก็ตามที่มีตราหรือลวดลายเป็นรูปธงชาติ จะไม่สามารถนำเข้าได้ 8. ธนบัตรเงินตราทุกรูปแบบ หรือไม่ว่าจะในกรณีพยายามนำส่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือก็ตาม จะไม่สามารถนำเข้าได้ 9. อาวุธและยุทโธปกรณ์ ทั้งปืน กระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน เพราะผิดกฎหมายจะถูกยึดทันที เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย 10. สารเสพติด สินค้าที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นโดยตรง หรือเป็นเพียงส่วนประกอบต่างๆ แม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่สามารถนำเข้าได้ เพราะผิดกฎหมายจะถูกยึดทันที และมีโทษทางอาญา ถึงแม้ว่าสินค้าจากประเทศจีนจะมีมากมายหลากหลายประเภท แต่ก็มีสินค้าอีกมากมายที่ไม่สามารถนำเข้าได้ ก่อนนำเข้าสินค้าควรตรวจสอบระเบียบของกรมศุลกากร หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความมั่นใจว่าการนำเข้าสินค้าจะถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง หากสนใจนำเข้าสินค้าจากจีน หรือเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีน ติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการ Go to China บริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมบริการรถรับส่ง จองโรงแรม ให้คุณได้สัมผัสสินค้าที่ชอบ ในราคาที่ตรงใจ หรือถ้าอยากสั่งสินค้าออนไลน์จากจีนด้วยตัวเอง เรามีบริการ CTW Grablink สั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์จีน สะดวก รวดเร็ว สั่งได้ทุกที่ทุกเวลา CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย
CTW CARGO.